โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่อง นะครับ ก็เกริ่นก่อนนะครับว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำคลิปนะครับ เหรียญหล่อหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ ผมก็บอกวิธีการดูนะครับคร่าวๆไปแล้วนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ มีแนวทางให้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมบอกว่า เท่าที่ผมเจอก็คือมีโลหะผสมนะครับ คือทองเหลืองนี่แหละ เป็นเหรียญหล่อ มีผงใบลานนะครับ มีผงว่านสบู่เลือดนะครับ ซึ่งมี เพื่อนๆเข้ามาเม้นว่า มีคนเขามีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสนะครับ ไปเดินตลาดนะครับ ผมก็ได้เจอองค์เก๊มาองค์หนึ่งเป็นเนื้อใบลานนะครับ ก็เลยคิดทำคลิปขึ้นมานะครับ มาดูพระเก๊กันนะครับ ที่ก็ทำเลียนแบบ นะครับ เป็นเนื้อใบลานเลียนแบบนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องคล้าวควายให้ฟังว่า จากแต่ก่อนเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ทำไมไม่เคยเห็น ทำไมไม่เคยเห็นพระรุ่นรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันถูกเอ่อมันถูกไม่ให้เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่สากลนะครับ ไม่นิยม ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า จริงๆมันเป็นปัญหาของอ่า พ่อค้ารุ่นใหม่ๆที่เข้ามาขายหลวงพ่อกวยนะครับ คือเห็นพระไม่หมดนะครับ ก็เลยเห็นพระบางรุ่นแล้วก็บอกว่าไม่มีนะครับ บางครั้งโดยที่ยังไม่ได้แยกแยะเลยว่าพระนั้นแท้หรือเก๊นะครับ ก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ เรามีพระเยอะแยะนะครับ ที่เราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราอ่าน ความเก่าใหม่ เก๊แท้ได้นะครับ ประวัติหาไม่ยากนะครับ แล้วผมก็บอกเสมอว่าพระอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเก๊นั่นหมายความว่า มันถูก มันถูกซื้อขายนะครับ มีราคา มาแต่ดั้งแต่เดิม ซึ่งอาจจะบางช่วงบางตอนอาจจะ หายไปด้วย ด้วยคำพูดของพ่อค้าบางอย่างว่าเอออันนี้ไม่เล่นไม่สากลไม่นิยมไม่มีการจัดสร้าง นะครับ ก็เป็นสไตล์การบีบหน้าพระกันไป นะครับ ทีนี้เนี่ยผมผมบอกว่ามีใบลานมีแท้นะครับ ผมมีโอกาสเดินตลาดเจอนะครับ ผมก็เลยเอาของเก๊มาให้ดูนะครับ พูดตรงๆนั่นแหละนี่คือของเก๊นะครับ นะครับ ก็จะมาทำคลิป ผมก็เลยว่าเอางี้ดีกว่าทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่าเอ้ย เนื้อใบลานเก๊นะครับ เก๊แบบไหนมันมีหลายหลายแบบนะครับ นี่คือหนึ่งหนึ่งในแบบของการเก๊ นะครับ ก็เป็นภูมิจะได้เพื่อนๆจะได้มีภูมิในการเช่าหา ต้องบอกว่า หนุมานจริงๆคือ signature ของหลวงพ่อกวยอย่างแท้จริงนะครับ แต่ จริงๆอ่ะมันมีการสร้างอยู่ พอสมควร นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องต้องตีเก๊ แล้วก็บีบหน้าพระหลวงพ่อให้มันเหลือแค่ หนุมานก็แค่เอ่อ ของของรุ่นสามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อกวยแต่เดิมนะผมเล่าย้อนนิดนึงหลวงพ่อกวยเป็นช่างสักมาก่อน ท่านเป็นท่านเป็นช่างสักสักยันต์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหนุมานน่ะก็คือเรียกว่า เรียกว่า เรียกว่า signature เลย ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย สมัยนั้นน่ะที่หลวงพ่อยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้สร้างพระเครื่องเนี่ย ก็ต้องบอกว่าการสักยันต์คือ คือสิ่งที่ สิ่งที่หลวงพ่อโด่งดังมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยแน่นอนละสิ่งที่เราได้ยินมาก็คือสายเหนียวนะครับตีละฟันแทงนะครับ บางคนก็มีคำว่ากูคือศิษย์พ่อกูพ่อครัวเอ่อศิษย์พ่อกลวยนะครับ บางที่เนี่ย คนที่สักยันต์ไปเนี่ยหรือหรือได้ หรือได้รับวิชามาจากท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีใครอยากต่อแยนะครับ กับหลวงกับศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็รู้ว่าเหนียวนะครับ อ่ะย้อนให้ฟัง มาดูอันนี้กันนะครับอันนี้คือพระเก๊นะครับเก๊สนามต้องบอกว่าองค์เนี้ยทำดีมากผมก็ขอซื้อในราคาพระเก๊นะ ไม่ได้ซื้อราคาพระแท้ขอซื้อเข้ามานะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกเขาว่าเอามาทำอะไร นะครับ ก็บางคนเนี่ยบางคนเนี่ยผมเคยเห็นนะโอ้โหเซียนใหญ่ระดับประเทศ นั่งชี้เรื่องวัดระฆังนู่นนี่นั่นนะครับแต่ไม่เคยเอาพระเก๊มา ชี้เลยแม้แต่องค์เดียว นะครับ เพราะ <laughs> เพราะอะไรก็คิดเอา อ่ะมาดูองค์นี้กันองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับเป็นเนื้อใบลาน อ่าหลังก็ยันท่านด้วยนะครับอันนี้คือหนึ่งในการเก๊นะครับอ่ะผมจะมาชี้เลยนะครับว่า มันไม่มันไม่มันเก๊ยังไงนะครับต้องบอกว่าพิมพ์เนี่ยแน่นอนละเขาถอดมาจากของแท้ มีหลายเนื้อนะครับเล่นหาเขาถึงถอดนะครับถ้าถ้าไม่เล่นหาจริงๆอ่ะ ไม่ถอดแล้วครับเสียเวลาขายไม่ได้ นั่นแสดงว่ารุ่นนี้ก็คือยุคยุคหนึ่งนะครับมีราคา มีการเล่นหานะครับสำหรับ ใครที่อยากได้หนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ อ่ะ ดูพิมพ์แล้วก็พิมพ์เขาก็ถอดมาจากของแท้แหละครับ เนื้อเนี่ย <coughs> มาดูกัน เนื้อเนี่ยคือเขาทำเป็นทรงเนื้อใบลานนะครับ คล้ายๆจะ เอ่อ แต่อย่างนี้หนึ่งเนื้อใบลานอายุไม่ถึงมาดูกันอายุไม่ถึงยังไง นะครับเนื้อใบลานนะของเก๊นะครับมันจะร่วนซุยนะครับจริงๆแล้วนะอายุ ตั้งแต่ปีหนึ่งสามเนี่ยมันก็ต้องมีความ มีความแกร่งแล้วล่ะนิดๆมีความแกร่งนิดๆนะครับแต่องค์นี้เนื้อร่วนซุย เนื้อร่วนซุย สังเกตได้อย่างเนื้อร่วนซุยนะครับคือหนึ่งหนึ่งในปัจจัยที่เราจะแยกนะครับ ผงใบลานของท่าน มวลสารเขาทำมามีนะเขาทำก็ดูแล้วว่ามันมี ใกล้เคียงเลยล่ะองค์นี้เนี่ยเรียกว่าหลอกตาคนได้อย่างดีเลย ทำเป็นพระสไตล์โบราณนะครับคมก็ไม่มี นะครับรอยตัดก็มี เนื้อไม่ถึง เนื้อไม่ถึงไม่ว่าเนื้อเลื่อนซุยนะครับ พิมพ์ก็ได้เลยแหละทำคล้ายๆ สไตล์ภาพประมาณปีหนึ่งกว่านะครับ ทีนี้พระถอดมันมันถอดจาก องค์นี้อีกทีเนี่ยนะครับถ้าปกติเนี่ยชื่อหลวงพ่อมันก็อ่านไม่ชัดอยู่แล้ว คุณดูเพื่อนๆดู มันก็อ่านยากอยู่แล้วนะครับ มันมีความชัดพอประมาณนิดนึงนะครับดังนั้นหุ่นเทียมมันก็ทำได้ประมาณนิดนึง ทีนี้องค์ถอดเรียกว่าตื้นไปอีกนะครับ จุดที่สองเราก็ดูว่าพิมพ์เนี่ยค่อนข้างตื้นไปอีกตื้นอ่านแทบอ่านไม่ออกเลย นะครับเขาถอดมามันก็เรียกว่าเบลอเข้าไปอีก รายละเอียดก็เบลอเพราะว่าเนื้อมันร่วนซุย รายละเอียดในองค์หนุมานรายละเอียดข้างๆมันก็ ไปหมด มันก็เบลอไปหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับให้สังเกตในนี้ ในร่องนะครับผมบอกว่าพระแท้เราก็ต้องดูในร่องพระเก๊เราก็ต้องดูในร่อง นะครับ พระเก๊ ในส่วนร่องที่เปิดจะใหม่กว่าด้านบน อ่ะฟังดีๆนะ ในร่องนะครับในร่อง ในร่องนะครับถ้ามันมีส่วนที่กระเทาะออกให้สังเกตได้เลยนะครับมันจะใหม่ ใหม่กว่าด้านบนอ่าส่วนนี้ก็ได้ อืมเห็นไหมครับพอด้านบนมันถูกตกแต่งมันดูมันดูเก่าแต่จริงๆส่วนที่กระเทาะเนี่ย ลองซูมแบบนี้โอเคไหม พอได้เนาะ เนี่ยครับรอยกระเทาะมันจะใหม่นะครับใหม่มากเนื้อมันใหม่ มีตรงไหนอีกก็ไม่มีเนาะมีตรงนี้พอดูได้ละ นะครับ สออ่าข้ออะไรก็แล้วก็ช่างเถอะอ่ะ ข้อสามแล้วกันอ่ะทีนี้พระเนี่ยถูกตกแต่งด้วยเคมี วิธีการคุณหยิบพระมาส่องเนี่ยคุณต้องดม พระห้าสิบปีอ่ะไม่มีกลิ่นหรอกไม่ว่าเขาจะชุบน้ำว่าน หมักดินหรือว่าอยู่ในกุมานะครับ อะไรอีกอะ อืมคือไม่มีกลิ่นเคมีนะครับ องค์นี้มันจะดูยากด้วยเหตุผลว่า บางครั้งเนี่ย เขาจะเลี่ยมเลี่ยมถูกๆอะเลี่ยมแบบคล้ายๆให้ทำให้เก่านะครับแต่รู้ใหม่องค์นี้ถูกเลี่ยมมานะครับมันก็จะตบตาเราได้อีกชั้นหนึ่งนะครับเลี่ยมดูเก่าเลยแหละเขาเลี่ยมเขาเลี่ยมแบบเก่าซึ่งจะบอกว่าสมัยนี้เลี่ยมแบบเก่าได้ไหมได้มันไม่ใช่ปัญหาเลย ทำง่ายจะตายนะครับไม่ใช่หมายความว่าพอเลี่ยมแบบใหม่เลี่ยมเลเซอร์แล้ว เลี่ยมแบบเก่าจะทำไม่ได้ทำได้ครับหมูมาก ทีนี้ต้องบอกว่าองค์เนี่ยมันมันมีกลิ่นเคมีเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นเหลืองๆเนี่ยมันคือคือคราบเคมีคล้ายๆเขาทำคราบดินคล้ายๆคราบดินนะครับ เนี่ยดูในนี้นะ นะครับในซอก คล้ายๆคราบดิน นะเหมือนกับองค์นี้ว่าไปอยู่อยู่กุอยู่อะไรมานะก็ตบตาเราอีกชั้นหนึ่ง พวกนี้จะมีเคมีจะมีจะมีร่องรอยของการสะท้อนนะมันสะท้อนแสง ถ้าคุณเจอตามสนามอะแล้วมีคราบแบบนี้คุณลองพลิกหาแสงดูนะ แต่กล้องผมไม่ค่อยดีอะต้องขอโทษด้วยในเนี้ยมันก็ดูเงาเงาคือมันเป็นความมันๆเงาเงานะครับ แต่องค์เนี้ยถือได้ว่าเขาทำได้เก่งนะครับเก่งทีเดียวเลยแหละ อันนี้ไม่มีอ่าในเนี้ยมีมีเศษมันเงาเงา นะครับ อันนี้เขาเรียกคราบเคมี กลิ่นเหม็น ยังไงคุณดมดูก็รู้แล้วอ่ะ หนึ่งคุณต้องดมลองดมนะถ้าเวลาคุณส่องก็ลองดมดู นะครับ องค์เนี้ยเขาทำคราบมาค่อนข้างดี ตบตาคุณได้แต่เนื้อยังเนื้อยังใหม่อยู่ เนื้อใหม่มากเนี่ยอันนี้ใบลานห้าสิบปีไม่ใช่อะครับอันนี้ยังใหม่มากอ่ะดูเนื้อร่องยัน นะเหมือนผ่านเหมือนเหมือนเขาเหมือนว่าเจ้าของเดิมไปอยู่ในดินมาอะไรประมาณนี้แหละแต่ไม่ใช่อะครับอันนี้คราบเคมี นะครับ คราบน้ำยาเคมี อันนี้ก็ถือว่าทำได้เก่งนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ คุณก็จำร่องรอยไว้นะครับอย่างที่ผมบอกหนึ่งก็พิสูจน์ได้คือกลิ่นเคมีมันอยู่นาน นานมาก นะครับแต่พระแท้ ถ้าเขาชุบว่านมา เนื้อว่านมัน มันกลิ่นมันหายหมดแล้วครับ ต่อให้ใส่เลี่ยมด้วย นะ เก่ามันก็ไม่เก่าเนื้อใบลานก็ค่อนข้างใหม่ยังขาวอยู่เลยนะครับ คือเรียกได้ว่ามันยังไม่ฉ่ำคุณสังเกตในส่วนต่ำที่สูงผมผมก็บอกเสมอว่าในส่วนที่สูงในส่วนที่ต่ำเนี่ยมักจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าถ้าอย่างถ้าเป็นพระแท้ห้าสิบปีเนี่ยคือมันก็ต้องมีการฉ่ำของของน้ำมันแน่นอนละคือ พระผงอ่ะทุกชนิดนะครับเขาก็ต้องใส่ตัวประสานน้ำมันตังอิ้วหรืออะไรแล้วแต่ นะครับมันก็ต้องฉ่ำ มีความฉ่ำมันนะครับ บนที่ข้างล่างแห้งอย่างที่ผมบอกแล้วว่าถ้าไอ้แห้งทั้งองค์เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันฉ่ำทั้งองค์ก็อันตรายเหมือนกัน ผมบอกแล้วว่ามันมีเก๊ มีโอกาสเจอก็เอามาให้ดูนะครับ ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับผมก็ ก็คิดว่า ใช้ความเก่าดูนะครับใบลานไม่เก่า คุณลองไปดูวิธีดูผงใบลานนะครับในทุกๆในทุกๆเอ่อทุกๆยูทูบเบอร์ที่เขาลองเขามาทำให้ดูนะครับแล้วก็ของผมเองก็น่าจะมีนะนะครับก็น่าจะมีที่เป็นผงใบลานนะครับก็ไปดูนะครับก็จะเข้าใจ นะครับของแท้ของเก๊นะครับ อ่ะผมก็อันนี้เป็นคลิป <laughs> เป็นคลิปสร้างภูมินะครับ จะได้ ไม่โดนเก๊กันนะครับ ร้อยสองร้อยมันก็เงินนะนะครับกินข้าวได้ตั้งหลายมื้อนะครับแล้วก็เราจะไม่ สนับสนุนนะครับต่อให้เป็นหลวงพ่อกวยก็ตามเราจะไม่สนับสนุน ของ พระเก๊นะครับเพราะว่ามันก็เป็นการเอารัดเอาเปรียบหลวงพ่อ นะหลวงพ่ออุตสาห์ทำอุตสาห์เสกนะครับอย่างเช่นเนื้อใบลานหรือเนื้อเนื้อว่านเนี่ย นะมันก็ต้องหา วัตถุดิบ ในสมัยนั้นท่านก็มาเรียกว่าหาง่ายๆนะพระท่านใครเคยไปวัดท่านก็จะรู้นะครับ เรียกได้ว่าท่านก็ต้องรวบรวมมวลสารกรรมวิธีการสร้างการเสกท่านก็ไม่ได้ว่าเสกแค่ชั่วโมงเดียว ตามสไตล์ท่านท่านเสกเรียกว่าเต็มเหนียวนะครับ ภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าจัดเต็มอ่ะ นะท่านท่านเป็นคนใส่สุดนะครับทำอะไรใส่สุดผมเชื่อว่าโดยเฉพาะหนุมานอ่ะ เรียกว่าเป็นอะไรที่ท่านคุ้นเคยแล้วก็ท่านโปรดปรานนะครับ การสักยันต์หนุมานมีศิษย์ในมีในศิษย์หลายๆคนที่เป็นศิษย์ใกล้ชิดนะครับที่มีชีวิตอยู่นะคุณลองไปตามดูนะครับหนุมานเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกพระขายได้มันก็ทำเก๊นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นคลิปสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับมีพระเก๊ก็เอามาให้ดู นะจะได้จะได้เออเก๊มันเก๊แบบนี้นะแนวคิดเวลาดูพระเก๊ นะครับมันก็ผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับทุกๆคน ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็ถวายแก่ครูบาอาจารย์ของผมนะครับ ถ้าใครได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันถ้าเราเจอพระแท้พระดีนะครับ แขวนแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลวงพ่อก็อยากจะช่วยทุกคนแหละนะครับแต่ขอให้เอาพระแท้ขึ้นคอให้ได้ก่อน นะพระเก๊มันก็ไม่ต่างจากไอ้เนี่ย เศษอิฐเศษปูนนะ นะครับ ทำมาหลอกขายเขา ก็กำใครกำมัน ว่ากันไปนะครับก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็ ฝาก กดติดตามนะครับหรือใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ เผื่อกดติดตามไว้เนี่ยเผื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆก็มันก็จะได้เตือนแจ้งเตือนให้ ให้ทุกคนเข้ามานะครับผมเองก็จะพยายามหาทั้งพระแท้พระเก๊ของหลวงพ่อแหละครับเอามา เพื่อเป็นความรู้ เพื่อเป็น เป็นภูมิคุ้มกันในการ เช่าหานะครับก็อยากทำไว้ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นเราก็หมดไป นะถ้าเรายังศึกษาโดยไม่มีหลักการเนี่ยในอนาคตก็ไม่ต้องพูดถึงครับลูกชั้นลูกชั้นหลานเราก็ไม่สามารถแยกพระเก๊พระเก๊พระแท้ได้ นะครับก็มึนกับตำหนิไป นะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ ที่มีคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆนะครับมีให้กำลังใจไลน์มาก็มีโทรมาก็มีนะครับครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณจากใจจริงชัชเมืองจันท์ครับ